โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอพยพผู้ป่วยหนีน้ำหลังฝนตกต่อเนื่องกว่า 3 ชั่วโมงขณะในเขตตัวเมืองระดับน้ำสูงกว่า 2 เมตร นครสวรรค์ใกล้จมน้ำทั้งเมืองเหลือเพียงเขตเทศบาลที่ยังรอดเจ้าหน้าที่ เร่งกู้เส้นทางหลัก ที่ใช้ขึ้นภาคเหนือ สวนดุสิตโพลเผยผลสำรวจคนกรุงเทพไม่มั่นใจการแก้ปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาล จีนอากาศแปรปรวนหนักทางใต้ที่เกาะไหหลำอพยพหนีน้ำท่วมกว่า 6,000 คน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวเที่ยงสุดสัปดาห์ของสำนักข่าวไทยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2554 ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของไทยณขณะนี้นะครับถือว่าก็ยังคงวิกฤตอยู่นะครับมีพื้นที่ประสบเหตุอุทกภัยโดยรวมแล้วก็30 จังหวัดด้วยกันนะครับแต่ละจังหวัดนั้นพื้นที่ประสบเหตุอุทกภัยก็น้ำท่วมขังสูงนะครับและขณะนี้ก็ต้องถือว่าต้องจับตามากขึ้นเพราะว่าในช่วง10
ค่ะ
วันนับจากนี้ไปนะครับคุณผู้ชมจะมีน้ำเหนือปริมาณมากเป็นน้ำเหนือก้อนใหญ่ลงมาสู่พื้นที่ภาคกลางและปริมณฑลรวมทั้งที่กรุงเทพด้วยขณะที่ที่กรุงเทพนั้น 16-18 ตุลาคมน้ำทะเลจะหนุนสูงนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะพื้นที่ที่ยังคงวิกฤต 30 จังหวัดนะคะ เราจะไปตรวจสอบในจังหวัด 4 ที่ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือที่อยุธยานครสวรรค์และก็ปทุมธานีนะคะ รวมถึงที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะได้ไปดูบรรยากาศของการซ่อมแซม แล้วก็เร่งสร้างพนังกั้นน้ำนะคะ ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นรวมถึงการอพยพประชาชนไปยังที่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับเราไปเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบที่หลักที่มีปัญหาวิกฤตหนักในขณะนี้นะครับก็คือที่พระนครศรีอยุธยานะครับตอนนี้ถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตเพราะว่าระดับน้ำในตัวเมืองสูงกว่า2 เมตรนะครับประชาชนจำนวนมากต้องอพยพขนย้ายสิ่งของมารวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์อพยพครับติดตามจากคุณพิษณุแป้นวงรายงานสดมาจากพระนครศรีอยุธยาครับ
คุณภาคภูมิครับล่าสุดสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงวิกฤตนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการที่น้ำท่วมขังเป็นจำนวนมากนั้นทำให้เรื่องของโรคติดต่อนั้นเกิดขึ้นตามมาครับ นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอันตรายจากโรคที่มากับน้ำโดยเฉพาะประชาชนในศูนย์อพยพเพราะว่ามีรายงานว่าหลายคนป่วยเป็นไข้หวัดและเท้าเปื่อยเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งการอาศัยอยู่รวมกันจำนวนมากนั้นจะทำให้เกิดการระบาดได้อย่างรวดเร็ว
นี่น้ำกัดเท้าที่เป็นมากที่สุด ต่อมาก็เป็นหวัด เพราะว่าโดยเฉพาะที่มาอยู่ตามศูนย์อพยพเนี่ย จะอยู่ด้วยกันเยอะๆ คนหนึ่งเป็นหวัดติดกันหมดเลย ตาแดงเป็นหวัดไอนะน้ำมูกไหลแล้วก็บางทีถ้าอาหารการกินไม่ดีน้ำไม่สะอาดก็จะท้องเสียนี่คือโรคที่มากับน้ำนะฮะนั้นก็โดยเฉพาะเรื่องตกน้ำตายไฟฟ้าช็อตแล้วงูกัดเนี่ยเราต้องระวังให้หนักเพราะว่าถึงตายนะครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในเขตพื้นที่พระนครศรีอยุธยาระดับน้ำสูงกว่า 2 เมตร ทางจังหวัดต้องจัดเรือและรถบรรทุกออกไปทยอยรับส่งประชาชนมาอยู่ในศูนย์ ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัด ขณะนี้มียอดผู้มาลงทะเบียนแล้วเกือบ 2,000 คน โดยทางรัฐบาลนั้นระดมหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุน ทั้งเรื่องของอาหารน้ำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ศูนย์เลี้ยงเด็กทั้งนี้ยังมีประชาชนจำนวนมากติดอยู่ภายในบ้านและบางส่วนนั้นมารออยู่ตรงข้างทางและเกาะกลางถนนเพื่อขอความช่วยเหลือในการเดินทางออกจากที่พัก ขณะที่ประชาชนได้แจ้งข้อมูลว่ามีชาวบ้านติดค้างอยู่ภายในบ้านพักไม่สามารถออกมาได้โดยเฉพาะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยากว่า 20 คนติดค้างอยู่ในมหาวิทยาลัยมากว่า 5 วันแล้วรวมทั้งที่บริเวณตลาดเจ้าพรมและชุมชนข้างโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยยังมีคนแก่และเด็กติดค้างอยู่ภายในบ้านพักไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำที่ท่วมสูงออกมาได้วอนให้หน่วยงานภาครัฐจัดเรือเข้าไปรับ ส่วนที่สถานการณ์ที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะบริเวณด้านหลังนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทโซวาน้ำได้เริ่มทะลักเข้าท่วมเบื้องต้นทางสวนอุตสาหกรรมได้ขอกำลังทหารจากค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 50 นายมาช่วยกันบรรจุกระสอบทรายเพื่อเรียงเป็นแนวป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้าไปในพื้นที่ชั้นในขณะที่หลายโรงงานใกล้เคียงก็ได้เตรียมทำแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำเข้าไปภายในโรงงานเช่นกันอย่างไรก็ตามขณะนี้ได้มีการประกาศห้ามไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปภายในเพื่อไม่ให้กีดขวางการทำงานและสร้างแนวป้องกันของเจ้าหน้าที่ การลำเลียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาหลังไม่สามารถป้องกันน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นได้จนต้องย้ายผู้ป่วยโดยใช้เรือและรถของทหารพยายามลำเลียงขนย้ายผู้ป่วยกว่า 250 คนออกมาให้หมดภายในวันนี้เบื้องต้นนั้นจะย้ายผู้ป่วยมายังศาลากลางจังหวัดก่อนที่จะมีการกระจายไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียงทางนี้ในการขนย้ายผู้ป่วยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในโรงพยาบาลเพราะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย และที่ด้านหลังผมในขณะนี้นะครับคือที่ศูนย์อพยพนะครับโดยประชาชนที่เดินทางออกมาจากบ้านแล้วจะมาที่บริเวณนี้นะครับเพื่อมีการมาลงทะเบียนพร้อมกันนี้จะมีการจัดหน่วยแพทย์นะครับมาตรวจร่างกายให้กับประชาชนอย่างไรก็ตามเมื่อล่าสุดสักครู่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้รถยนต์นะครับของผู้ที่ประสบภัยและไปจอดเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆหรือว่าไม่มีสถานที่จอดสามารถไปจอดได้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับคุณภาคภูมิครับ
ขอบคุณคุณพิษณุนะคะ ไปต่อกันที่นครสวรรค์กันเลยนะคะ ตอนนี้ผนังกั้นน้ำริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตเมืองนครสวรรค์รับน้ำไม่ไหวแล้วก็พังลงอีกหนึ่งจุดแล้วนะคะทำให้ขณะนี้ตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์ถูกน้ำท่วมเกือบทั้งหมดค่ะ ติดตามรายละเอียดกับคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์รายงานสดมาจากที่นั่นค่ะ
ครับคุณพิยพัฒน์คุณภาคภูมิครับล่าสุดที่จังหวัดนครสวรรค์นั้นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดได้เข้าท่วม2ตำบลสุดท้ายของอำเภอเมืองที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนทำให้ทั้งอำเภอเมืองของนครสวรรค์น้ำท่วมทั้งหมดแล้วครับ น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้บ่าล้นเข้าท่วมชุมชนวัดท่าทองตำบลนครสวรรค์ตกและตำบลตะเคียนเลื่อนซึ่งเป็น2ตำบลสุดท้ายของอำเภอเมืองที่ถูกน้ำท่วมชาวบ้านกว่า 2,000 ครัวเรือนขนย้ายเข้าของกันอย่างโอลหม่านน้ำสูงเกือบ1 เมตรขณะนี้ที่ตำบลตะเคียนเลื่อนไฟฟ้าและประปาใช้การไม่ได้และยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านครับ
ที่ว่าท่วมเยอะๆเนี่ยที่นี่เคยท่วมไหม
ไม่ท่วมท่วมแต่ริมโน้นนี่ไม่ท่วมทางนะไม่ท่วม
รู้สึกไงฮะเราไม่เคยเจอว่ามันท่วมขนาดนี้แล้วมันโอ้โห
ไม่เคยเจอโอ้โหก็ลำบากก็สิใจเธอ
ครับ
ลำบากมากๆเลยคนแก่อยู่ในบ้านออกไม่ได้
ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางจังหวัดจัดไว้เช่นที่สนามกีฬากลางสำนักงานเทศบาลวัดคีรีวงศ์และสถานศึกษา ขณะนี้ในอำเภอเมืองน้ำท่วมแล้วทุกตำบลเหลือเพียงเขตเทศบาลเท่านั้นที่ทางจังหวัดได้เสริมแนวป้องกันน้ำอยู่ตลอดเวลาโดยให้แนวป้องกันน้ำสูงกว่าน้ำอย่างน้อย 20 เซนติเมตรเพื่อรักษาพื้นที่นี้ไว้ให้ได้เนื่องจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัด สำหรับการกู้ถนนพหลโยธินหรือสายเอเชียระหว่างอำเภอเมืองไปยังอำเภอบรรพตพิสัยเพื่อขึ้นสู่ภาคเหนือแขวงการทางใช้วิธีนำหินใส่กล่องเหล็กมาทำแนวกั้นน้ำเช่นเดียวกับการซ่อมประตูระบายน้ำบางโฉมศรีเพื่อไม่ให้น้ำจากแม่น้ำปิงไหลท่วมผิวจราจรคาดว่าจะเสร็จภายในวันนี้โดยขณะนี้ได้ให้รถที่ขึ้นสู่ภาคเหนือเข้าไปวิ่งสวนขาล่องชั่วคราวก่อน สำหรับจุดที่เรามารายงานสดคือริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตอำเภอเมืองนะครับจะเห็นว่าด้านหลังผมนั้นน้ำเจ้าพระยาค่อนข้างไหลเชี่ยวและแรงมากทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามน้ำได้ท่วมถนนสายเอเชียในพื้นที่ของชัยนาททำให้ตำรวจทางหลวงต้องปิดเส้นทางที่นั่นชั่วคราวและให้ประชาชนไปใช้เส้นทางอื่นครับคุณภาคภูมิคุณพิยพัฒน์ครับ
ขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ครับที่นครสวรรค์ก็เป็นจุดรวมน้ำมาจากภาคเหนือด้วยนะครับแม่น้ำปิงวังยมน่านมารวมกันที่ปากน้ำโพที่นครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณน้ำเหนือก้อนใหญ่จะมาถึงปริมณฑลที่ปทุมธานีวันที่ 13 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งที่ปทุมธานีขณะนี้กำลังมีความพยายามในการป้องกันน้ำท่วมเมืองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดยืนยันว่าสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้นะครับไปติดตามรายละเอียดจากคุณเอกชัยพดุงเกียรติผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยรายงานสดมาจากปทุมธานีครับเชิญครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณพิญญพัฒน์ครับที่เห็นด้านหลังอยู่ผมอยู่นะครับก็คือแม่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เอ่อล้นคันกั้นนะครับบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานเข้าเมืองปทุมธานีครับจะเห็นได้ว่าระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าจุดที่ผมยืนอยู่เกือบเมตรครึ่งแล้วทีเดียวนะครับชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับทำให้ต้องมีการเสริมแนวคันกั้นดินกันตลอดทั้งวันขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถป้องกันเมืองจากมวลน้ำจำนวนมหาศาลที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ได้ครับ ศาลากลางจังหวัดปทุมธานียังเป็นศูนย์กลางระดมกรอกกระสอบทรายจำนวนหลายแสนใบเพื่อส่งไปสนับสนุนองค์กรส่วนท้องถิ่นดำเนินการเสริมแนวคันกั้นสองฝั่งรวมระยะทางกว่า 60 กิโลเมตรต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 โดยเป็นทรายที่กองทัพส่งสนับสนุนตามคำสั่งของศูนย์สปภ.ที่ดอนเมืองแรงงานที่มาช่วยนอกจากทหารยังมีผู้ต้องขังเรือนจำและประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมเพื่อช่วยให้ภารกิจป้องเมืองลุล่วงเป็นบรรยากาศวางร่วมแรงร่วมใจที่ต้องชื่นชมอย่างมากครับ วันนี้วิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีแผนกยานยนต์ได้นำนวัตกรรมเครื่องกรอกกระสอบทรายที่เพิ่งพัฒนาขึ้นจำนวน2เครื่องมาช่วยกรอกทุ่นแรงคนงานด้วยสามารถกรอกได้ถึงชั่วโมงละ500ใบ
พอตักทรายใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีการดึงทรายขึ้นมาแล้วก็ลงมาตามช่องนะฮะเป็นการดึงลงมาเนี่ยคนที่ตักเนี่ย คนที่รับกระสอบทรายเนี่ยจะไม่เจ็บมือแล้วก็ ระยะเวลาทำไปนานๆเนี่ยมันจะเร็ว
กระสอบทรายใหม่จำเป็นอย่างมากครับกับการป้องกันจังหวัดปทุมธานีเพราะกระสอบเดิมวางต้านแรงดันน้ำมานับเดือนขณะนี้กำลังเปื่อยยุ่ยน่าวิตกว่าจะพังทลายอย่างมากครับการระดมกระสอบทรายตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้บรรจุได้แล้วถึง 50,000 กระสอบอย่างไรก็ตามผู้ราชการจังหวัดย้ำว่ายังคงต้องการอีกจำนวนมากครับรวมถึงแรงงานจากประชาชนที่มีจิตศรัทธา สถานการณ์น้ำเจ้าพระยาขณะนี้ยังคงทยอยเพิ่มขึ้นเจ้าหน้าที่กำลังเร่งคันกั้นน้ำให้สูงขึ้นอีกอย่างน้อย 50 เซนติเมตรตลอดทั้งสองฝั่งเพื่อให้มั่นใจว่าจะเพียงพอรับมือน้ำทะเลหนุนสูงในวันที่ 13 ถึง 18 ตุลาคมนี้ด้วย
เนื่องจากฝนในพื้นที่ไม่ตก มันก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยนะฮะน้ำท่าเนี่ยมันไม่ไหลลงไปผสม ก็อยู่ในสถานการณ์ที่เรากำกับควบคุมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากยุทธการยุทธวิธีที่เราเปลี่ยนว่าให้มีการเสริมกระสอบทรายตลอดแนวเนี่ยนะครับ เฉพาะจุดที่ มีความอ่อนแอเนี่ยก็ทำให้เมื่อคืนนี้ตลอดคืนไม่มีแนวคันดิน กระสอบทรายของเราเนี่ยพังทลายเลยตลอดแนว
มีรายงานว่านิคมอุตสาหกรรม2แห่งของปทุมธานีคือสวนอุตสาหกรรมบางกะดีและนิคมอุตสาหกรรมนวนครในเขตอำเภอคลองหลวงได้เริ่มเสริมคันกั้นน้ำรอบนิคมขึ้นอีก50 เซนติเมตรแล้วในวันนี้โดยจังหวัดได้สนับสนุนกระสอบทรายเพิ่มอีก 10,000 ใบหลังผู้ว่าราชการได้เชิญตัวแทนทั้งสองแห่งมารับทราบสถานการณ์เมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาและก็จะเป็นแนวคันกั้นอีกชั้นเป็นชั้นที่3นอกเหนือจากคันกระสอบทรายติดริมแม่น้ำและคันดินสูง2 เมตรความยาว14 กิโลเมตรซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเขตอำเภอสามโคก ข้อมูลจากกรมทางหลวงระบุถึงเส้นทางหลวงในเขตปทุมธานีที่ขณะนี้กำลังมีน้ำท่วมสูงว่ามี3เส้นทางด้วยกันคือเส้นทางสายปทุมบางบัวทองสาย3100รังสิตปากเกร็ดและถนนสาย9วงแหวนตะวันออกแต่ยังพอเดินรถได้ขณะที่ทางหลวงสายชนบทมีน้ำท่วมอยู่ที่เส้น3011รังสิตนครนายกเส้น3033เลียบคลอง13ฝั่งตะวันออกเส้น3019เลียบคลอง10ฝั่งตะวันตกและเส้น3012เลียบคลอง13ฝั่งตะวันตกครับ ปัญหาหนึ่งที่ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเป็นห่วงอย่างมากครับคือมีชาวบ้านบางจุดนะครับแอบไปลักกระสอบทรายที่ใช้กั้นแนวถนนนะครับไปใช้สำหรับบ้านเรือนของตัวเองเจ้าหน้าที่จึงยังขอร้องมายังตรงจุดนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันฝนที่ทำท่าจะตั้งเขาตกในพื้นที่ขณะนี้นะครับทำให้ต้องจับตาสถานการณ์ที่จังหวัดปทุมธานีอย่างใกล้ชิดครับคุณพิญญพัฒน์คุณภาคภูมิครับ
ขอบคุณคุณเอกชัยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้เริ่มทำการนะคะหลังจากที่รัฐบาลเพิ่งที่จะตั้งขึ้นนะคะศูนย์นี้ก็จะเป็นศูนย์ในการรับแจ้งเหตุแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนโดยเป็นศูนย์รวมบูรณาการที่นี่นะคะแล้วก็มีฐานปฏิบัติการอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะขณะนี้ได้สั่งใช้แผนอพยพประชาชนในพื้นที่ที่ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมได้นะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณศรีสุดาวินิตสุวรรณกันค่ะ
ค่ะคุณภาคภูมิและคุณพิญญพัฒน์ค่ะนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนั้นก็ยังกำชับให้รักษาพื้นที่เศรษฐกิจเอาไว้นะคะรวมถึงให้ในจังหวัดเสี่ยงนะคะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.โดยมีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกประธานสปภ.นายปลอดประสบสุรสวดีหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการพร้อมหน่วยงานต่างๆโดยนายกได้เสนอแนวทางการรับมือกับพายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาซึ่งระบุว่ามีพื้นที่น่าเป็นห่วง
ถ้าถามจังหวัดก็คือตั้งแต่
ได้แก่นครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรี
นครสวรรค์อุทัยสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทองอยุธยาผู้ที่รับผิดชอบ
อยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพ ต้องทำแนวกั้นในพื้นที่สำคัญที่เป็นตัวเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจไว้ให้ได้หากพื้นที่ไหนไม่สามารถดูแลได้ให้อพยพคน
ไปสำรวจร่วมกับผู้ว่าราชการสิ่งที่เราทำได้ ที่เหลือ อพยพค่ะ ลพบุรีปรากฏว่าโรจนะนั้นใช้คันดินค่ะพอคันดินปุ๊บก็มีปัญหานะคะคือสิ่งต่างๆเหล่านี้เราคงต้องไปดูว่าในจุดยุทธศาสตร์ที่เราจะต้องปกป้องนั้นต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจอินสเปคและขอให้ปฏิบัติการอย่างเคร่งครัดนี่คือสิ่งที่ต้องคาดหวังแบบนี้นะคะส่วนอื่นที่ปกป้องไม่ได้คงต้อง เลือกแล้วค่ะว่าปกป้องไม่ได้นั้นต้องตัดสินใจค่ะอพยพอย่างเดียวค่ะ
ทั้งนี้ในพื้นที่กรุงเทพจะต้องมีการทำแนวกั้น 34 กิโลเมตร มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมและกรุงเทพมหานครเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนในอีก 10 จังหวัดได้แก่อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี ฉะเชิงเทรา ลพบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี ชัยนาท อ่างทอง ให้ผู้ตรวจราชการ กรมโยธาธิการ และผู้ว่าราชการจังหวัดประสานงานในการพิจารณาปกป้องพื้นที่สำคัญ ค่ะในเวลา 18 นาฬิกานะคะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมที่สปภ.อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าค่ะหลังจากที่ได้สั่งการให้แต่ละภาคส่วนไปทำแผนปฏิบัติการนะคะคุณพิญญพัฒน์และคุณภาคภูมิค่ะ
ขอบคุณครับคุณศรีสุดาครับปัจจัยสำคัญหนึ่งก็คือต้องดูเรื่องของการปล่อยน้ำจากเขื่อนหลักๆนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือลงมาภาคกลางแล้วก็ที่ปริมณฑลและกรุงเทพด้วยนะครับซึ่งปริมาณน้ำจากเขื่อนภูมิพลและก็เขื่อนสุริกิติ์นะครับอาจจะมีโอกาสที่จะลดลงภายใน 1-2 วันนี้นะครับถ้าไม่มีฝนตกหนักลงมาอีกนะครับรวมทั้งขณะนี้มีผลสำรวจจากประชาชนในกรุงเทพว่าไม่มั่นใจมากนักว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้ได้ครับ นายบุญอินทร์ชื่นชวลิตผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลกล่าวถึงสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงาจังหวัดตากว่าวันนี้ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่าง 117.71 ล้านลูกบาศก์เมตรมีแนวโน้มลดลงกว่า 4 วันที่ผ่านมาและหากในช่วง 1-2 วันนี้ไม่มีฝนตกหนักในพื้นที่จะสามารถลดการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพลไปพื้นที่ท้ายน้ำและลุ่มเจ้าพระยาลงได้ ขณะที่ผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์ยืนยันว่าเขื่อนยังมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยสูงแม้ที่ผ่านมาจะมีปริมาณน้ำไหลเข้าถึงวันละ 60 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่วันนี้มีแนวโน้มลดลงเหลือวันละ 50 ล้านลูกบาศก์เมตรอย่างไรก็ตามจะประสานกับกรมชลประทานขอปรับการพร่องน้ำออกจากเขื่อนเพื่อบรรเทาผลกระทบความเสียหายให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง ขณะที่มีผลสำรวจจากสวนดุสิตโพลนะครับสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อเป็นข้อมูลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะสั้นและระยะยาวโดยคนกรุงเทพยังกลัวและกังวลเรื่องบ้านถูกน้ำท่วมทรัพย์สินเสียหายมากที่สุดร้อยละ 33.38 กลัวอาหารน้ำดื่มขาดแคลนร้อยละ 30.46 โดยอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือน้ำท่วมโดยระดมความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนทั้งเรื่องกำลังพลอาหารน้ำดื่มมากที่สุดร้อยละ 52.82 และร้อยละ 56.62 ของคนกรุงยังไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเพราะปริมาณน้ำมีจำนวนมากโดยมั่นใจเพียงแค่ 43.38 ในขณะเดียวกันความเสียหายก็มามากเช่นกันเกินกว่าจะรับมือได้ ท้ายสุดนะครับก็คือสื่อมวลชนที่เป็นหน่วยงานที่คนกรุงเทพประทับใจในการช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมมากที่สุดร้อยละ 29.31 ตามด้วยประชาชนร้อยละ 21.73 รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐประทับใจเพียงร้อยละ 16.59 เช่นเดียวกับ ABAC โพนะครับที่สำรวจความเห็นของแกนนำชุมชนสมาชิกอบต.ในพื้นที่ 10 จังหวัดที่ประสบภัยที่มีต่อมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมโดยรัฐบาล ซึ่งแกนนำชุมชนระบุว่ารัฐบาลดูแลและช่วยเหลือไม่ทั่วถึงมากที่สุดถึงร้อยละ 76.3 โดยรับรู้ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลหลังน้ำลดเพียงร้อยละ 32 และมีความต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือเรื่องอาหารเร่งด่วนร้อยละ 48.7 ที่อยู่อาศัย 37.2 และฟื้นฟูดูแลสภาพจิตใจร้อยละ 8.2 ครับ
ตอนนี้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็มีอยู่จำนวนมากนะคะก็ต้องอาศัยความร่วมมือกันทั้งในส่วนของภาครัฐและก็เอกชนด้วยนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือให้ประชาชนนั้นอยู่ในสภาพที่ปกติที่สุดนะคะและภาพรวมตอนนี้ทั่วประเทศนะคะขณะนี้น้ำท่วมยังคงมีอยู่ใน30จังหวัดค่ะแล้วก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยที่น้ำกำลังจะเข้าท่วมอีกหลายแห่งเลยค่ะ จากข้อมูลล่าสุดของศูนย์ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทาน จะเห็นว่าพื้นที่สีฟ้านั้นเป็นพื้นที่น้ำท่วมค่ะ ซึ่งมีอยู่ 30 จังหวัด ครอบคลุมทั้งภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคตะวันออก ส่วนพื้นที่สีแดงค่ะ คาดว่าน้ำจะเข้าท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ปริมณฑลอย่างเช่น จังหวัดนนทบุรี คาดว่าน้ำจะเข้าท่วมอำเภอปากเกร็ด และอำเภอเมืองนนทบุรี สมุทรปราการนะคะ ก็คาดว่าน้ำจะเข้าท่วมอำเภอบางพลีและบางบ่อ จังหวัดฉะเชิงเทราต้องระวังอำเภอบางปะกง และจังหวัดนครนายกต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือพื้นที่อำเภอคลองด่าน รวมทั้งมีพื้นที่เฝ้าระวังอีกหลายแห่งค่ะ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้ค่ะ จะมีร่องมรสุมค่อนข้างแรง พัดผ่านทางภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนตกชุกหนาแน่น กลับมีฝนตกหนักนะคะ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี กรุงเทพ และปริมณฑลค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่ที่ไทยนะครับที่ประสบภัยพิบัตินะครับอากาศแปรปรวนอย่างที่จีนตอนนี้นะครับแปรปรวนมากนะครับคุณเบญจพัฒน์ที่ภาคใต้หลายหมู่บ้านในเกาะไหหลำตอนนี้ประสบปัญหาน้ำท่วมนะฮะฝนตกหนักแต่ว่าที่ภาคเหนือกลับมีหิมะตกนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาติดตามในเหตุการณ์ในต่างประเทศครับ